นี่บ่อนเฮาอยู่ นี่บ่อนเฮาอยู่ทุกคนเอ้ย จัดไปแล้ว แต้มแรกแหกหมาน เจ้า 800,000 หมานๆ ลูกพ่อ เจ้า 800,000 แหกหมานแหละ แต้มแรก โอ้ เขาว่าแล้ว เฮามามันบังหัวโพนทุกคนเอ้ย เฮาเลยไม่เห็น โอ้ หมุนมาเลย โอ้ หมุนมา โอ้ ไก่หนุ่ม ไก่กำลังขึ้นมือ หมดเลย หมุนหมดเลยหางมัน ก้นกุยมัน ข้อยว่าแล้วมัน ไก่เจ้า 800,000 เฮาครึ่งข้างเลยดู บ่จักที่มันเฮามาบังหัวโพนทุกคนเอ้ย กระจายเลยคน หมานหมาน แต้มแรกแหกหมาน เจ้า 800,000 เฮาจะเอาเจ้า 800,000 ลงมาเตะทุกคนเลย แล้วก็เฮาจะเอาฮ้อนมัน ฮ้อนไก่ป่านี่เฮอเจ้า 800,000 กิน เฮอมันหมาน เฮอมันฮาวทุกคนเอ้ย แต้มแรกแหกหมานเพิ่น